ชีตหรือว่าน้องน้องที่มีชีตนะคะ เปิดไปที่ตัวอย่างที่ 8 ค่ะ ตัวอย่างที่ 8 เห็นโจทย์ไหม อ่ะ อินทิเกรต sec กำลัง 3x tan กำลัง 3x dx อ่ะ พี่ยกอันนี้มาเนาะ ยกมานะ sec กำลัง 3x tan กำลัง 3x เท่ากับ น้องคะ อันนี้เข้ากับกรณีไหน อ่ะ กรณีที่ 4 เนาะ เป็น sec กับ tan เนาะ เราใช้เอกลักษณ์ไหนคะ มี 2 เอกลักษณ์เนาะที่พี่ให้ไป มี sec กำลัง 2x เท่ากับ 1 บวก tan กำลัง 2x กับ cosec กำลัง 2x เท่ากับ 1 บวก cot กำลัง 2x อ่ะสองตัวนี้น้องเลือกใช้ไหนคะ sec กับ tan ใช่ไหมอ่ะ พี่ คูณกับ tan กำลัง 2x งงไหมคะนี้ งงไหม งงปะพี่แยกแบบนี้งงไหมคะ ไม่งงนะ เท่ากับ sec กำลัง 2x sec x tan กำลัง 2ได้เท่าไหร่คะ sec กำลัง 2x ลบ 1 คูณกับ tan x งงไหม ตรงนี้งงไหมคะ งงไหมคะ พี่ดีน้องน้องงงตรงไหนคะ ถามเลยนะ งงทุกตรงเลย เมื่อวานได้มาไหม มา
กรณีผมถึงกรณีที่สองเลยพี่
ฮะ
มันหลับครับพี่ติว
อ๋อหลับ
หลับครับพี่ติว
เดี๋ยวมาถามพี่นอกรอบเนาะ ค่ะ ปึ๊บ เท่ากับพี่ย้าย sec กำลัง 2 x sec x tan x คูณกับ sec กำลัง 2 x ลบ 1 งงไหมคะ อันนี้งงไหม งงไหมคะ อ่ะ พี่ไปต่อนะ เท่ากับ เอา 3 ตัวนี้ คูณเข้าไปในนี้ เท่ากับ sec กำลัง 4 x sec x tan x งงไหมอันนี้ งงไหมคะ ลบด้วย sec กำลัง 2x tan x แล้วก็ sec x งงไหมคะนี้ งงไหม น้องสงสัยไหมว่าพี่ทำไมถึงค้าง sec ตัวนี้ไว้ไม่คูณกับตัวนี้ น้องลองเปิดไปดูสูตรการ diff sec diff sec ได้อะไรคะ diff sec ได้ sec tan เปล่า เดี๋ยวพี่ทำให้น้องดูว่าพี่ทำไมถึงค้างอันนี้ไว้เนาะ พี่ก็ เริ่ม integrate เลยนะคะพอได้ตรงนี้ปุ๊บพี่ก็ integrate sec กำลัง 4x sec x tan x dx ลบด้วย integrate sec กำลัง 2x tan x sec x dx พี่ให้ u เท่ากับ sec x diff u เท่ากับ diff sec ได้อะไรคะ ได้ sec x tan x dx อ่ะ dx เท่ากับ du ส่วน sec x tan x เห็นปะ อ้าวไม่เห็นพี่ขอโทษค่ะ อ่ะ น้องจดทันไหมคะ จดเสร็จยังคะ พี่ไปต่อได้ยัง พี่ไปต่อนะอ่ะพอได้แบบนี้ปุ๊บ เมื่อกี้เราให้ sec เท่ากับเท่าไหร่นะคะเท่ากับ u ใช่ไหมคะ integrate u กำลัง4 sec x tan x dx เราต้องเปลี่ยนเป็น du ด้วยใช่ไหมคะ du ส่วน sec x tan x น้องเห็นอะไรไหมคะ ไม่เห็นเนาะ อ่ะ เห็นอะไรไหม ตัดกันได้ไหมคะ ที่ตัดนะ อ่ะ เหลืออีกพจน์หนึ่งลบด้วย integrate sec กำลัง 2x tan x sec x du ส่วน sec x tan x อ่ะ อันนี้ตัดได้ไหมคะ ตัดนะ แล้ว sec คือ u กำลังสองใช่ป่ะ อ่ะ เท่ากับ integrate u กำลังสี่ du ลบด้วย integrate u กำลังสอง integrate ได้ไหมคะอันนี้ ได้ยัง ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ u กำลังห้าส่วน ลบ ค่ะ มองไม่เห็นเนาะ เห็นไหมคะ น้องทันไหมคะ เสร็จยัง เสร็จยังคะ ต่อไปก็เริ่ม integrate u กำลังสี่ integrate u กำลังสี่ได้เท่าไหร่คะ u กำลังห้าส่วนห้า integrate u กำลังสองบวก อ่ะ แล้วเมื่อกี้พี่ให้ u เป็นอะไรคะ sec แล้วก็นำ sec มาแทนใน u ก็เป็น sec กำลังห้าส่วนห้าลบด้วย sec กำลังสามส่วนสาม บวก c อ่ะ อย่าลืมบวก c นะคะน้อง มีน้องคนไหนงงไหมคะ งงถามเลยนะ งงไหม งงไหมคะ น้องจดเสร็จกันหรือยังคะ เสร็จยัง พี่ไปตัวอย่าง อีกข้อนึงเนาะ น้องดูตัวอย่างที่9ค่ะ อินทิเกรต sec กำลังสอง x tan กำลัง10 x dx อันนี้น้องทำไงคะ tan กำลัง10ค่ะ ทำยังไงทำยังไง น้องจำสูตรการดิฟได้ไหม ได้ปะไม่ได้ น้องลองดูนะถ้า diff sec น้องได้เท่าไหร่คะ diff sec ได้อะไร ได้ sec tan ใช่ปะถ้าได้ sec tan ปุ๊บน้องก็ยังตัดกันไม่หมดใช่ไหมถ้าน้องสมมติ u ถ้าน้อง diff tan ได้เท่าไหร่คะ diff tan ได้ ตัดกันหมดไหม อ่ะตัดกันหมดเนาะพี่ก็ให้ u เท่ากับ tan ให้ u เท่ากับ tan นะคะ diff u เท่ากับ sec กำลังสอง x dx ย้ายข้าง dx เท่ากับ du ส่วน sec กำลังสอง x ใช่ป่ะเรามาแทนในนี้เลย อินทิเกรต sec กำลังสอง x tan กำลัง10 x dx เท่ากับ อินทิเกรต sec กำลังสอง x แทนที่ให้เป็นอะไรคะ u กำลัง10 dx เท่ากับ du ส่วน อ่ะ sec กับ sec ตัดกันได้ไหมคะ ตัด จะเหลือเท่ากับ integrate u กำลัง10โอเคเปล่า อันนี้ integrate ได้เท่าไหร่คะ u กำลัง11ส่วน บวก c u เมื่อกี้เป็น น้องบางคนอาจจะสงสัยว่าพี่ทำไมไม่สมมุติ u เป็น sec อันนี้เดี๋ยวพี่ลองสมมุติ u เป็น sec ให้น้องเดี๋ยวให้น้องจดก่อน ถ้าน้องเห็นโจทย์แบบนี้น้องลองสังเกตดูก่อนนะคะ สังเกตก่อนเลยเข้าไปในห้องสอบสังเกตดูว่า ถ้าสมมุติตัวนี้แล้วดิฟตัวนี้จะตัดกันหมดไหม สังเกตดูก่อนว่า โจทย์ให้อะไรมาบ้าง ลองสมมุติ u ถ้าดิฟหมด ตัดกันหมด ให้น้องใช้ตัวนั้นเลย พี่ว่าน้องเข้าไปในห้องครั้งแรกอ่ะ พี่ให้